บางแสนไฟครับ เราเจอกับขุนศึกวันนี้ 116
116.2
เกินไปจุด2ครับ แรกครับผม ยอดเสกสรรเจอก้องภูสิงห์
128.9
ลดไป 1.9 ครับ แวววาวคู่เอกนะวันนี้เจอกับพายทองคำ
เอาไปไหนมาช่างพร้อมเลยมาช่างเร็ว
แวววาว 110พายทองคำ 111อ้าว
110.1
เหลือเชื่อจุดโอ้ยคู่ที่7เจอกับเพชรนิพนธ์วันนี้ 116
เดี๋ยวส่งกระดานให้
116.5 ลด .5 ครับ
จุด55 ครับ
คนเลยวันนี้
คู่แรกวันนี้กองภูสิงห์ 127 ครับ
กูแรกด้วยกูถอดแน่
เจอกับยอดเสกสรรนี้
ผ่านครับ
มันฉลุยครับผม
มันสอบไงวะ
ช่วง2ครับ 130
ไม่ต้องช่างแม่งเลย ปล่อยโชคแม่งเลย
สุภชัยเล็กเจอวูคอง
ชกที่บ้านตัวเอง
131.1
ลด 1.1 ครับ 118 นะ
เมื่อออกเมื่อลง
118.3
จุด3ครับจุด3ครับ
ลดจุด
เกินอยู่จุด3เมื่อเช้า
เพชรโนว่าบังโนว่า
วันนี้เจอเพชรเกรียงไกรนะ
บังโนว่าลดน้ำหนัก
อ่ะ
ไปลูกไปไป ครับคุณดี
ผ่านครับ
เฉลยครับ
ได้ เยี่ยม
เด็ดโอ้โห
7.5
อันนี้เจอปู่เว้ย
เพชรนิพนธ์ครับเจอกับแวววาววันนี้ต่อได้น้ำหนัก1 ปอนด์
111.1
เหลือจุด1ครับ
ไปเยี่ยมหน่อยปะ
ลดจุดหนึ่ง
มาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้ครับศึกเพชรยินดีนะครับประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ จะเดินเสียโบ๊ทนะครับนายณัฐเดชครับวชิระรัตนวงศ์ครับ ทูพยู4คู่แรกครับ1 2 3 4แล้วก็5 6 7 8 9ก็ไปรับชมทางแอปพลายทีวี น่าจะประมาณสัก109 บาทนะใครไม่โหลดก็ไปโหลดนะ คู่แรกวันนี้เปิดหัวไปได้127 ปอนด์ครับก้องภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทมา 126.3 เขาเจอกับคู่ปรับเก่าครับยอดเสกสรรครับยอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงมา 128.9 ลด 1.9 ยังไม่ผ่าน ส่วนคู่ที่2เพิ่งมาครับช้างมงคลมราชภัฏสุรินทร์เขาชกกัน129มา 132ครับเกินไป3 ปอนด์นะ ส่วนพีรพัฒน์ครับพีรพัฒน์นี่ สิทธิ์เสียส่งมา 128.5 ผ่านเรียบร้อยขาดไปจุด5ส่วนคู่รองเป็นบักโนวาครับบักโนวาบางแสนไฟคลับ114มา 114.3 วันนี้ก็เจอกับจิตเมืองนนท์ครับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์มา 113.8 ผ่านเรียบร้อยคู่เอกเพิ่งผ่านไปสักครู่ครับแวววาวอวังพรหมครับหรือว่าบอลมหาชัยครับ มา 110.1 วันนี้ต่อน้ำหนักให้พลายทองคำ1 ปอนด์ฮะพลายทองคำว่าพลายทองคำแอสสันปาตองหรือว่าสิทธิ์ไทยแลนด์คนเดียวกัน มา 111.1 นะฮะมา 111.1 พลายทองคำเมื่อเช้า ก็ถือว่าผ่านเรียบร้อย นี่คือ4คู่แรก ส่วนคู่5ก็เป็นสิงห์สุราชครับสิงห์สุราชออุดร 107.3 เกินไปจุด3เจอกับทัพไทยครับทัพไทยสอเปรมบุตรหรือว่ายุทธการมวยไทยคนเดียวกันนะ ลูกชายมาเกินไปจุด6ยังไม่ผ่านส่วนคู่6ครับเพชรเตชินนะเพชรจินบางแสนไฟขับมา 116.2 ขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่มา 116.5 ผ่านแล้วนะครับ แล้วก็คู่7เพชรนิพนธ์ครับเพชรนิพนธ์ เพชร40,000มา 117.5 เกินไป 1.5 ยังไม่ผ่านเจอกับภูสิงห์ครับ ภูสิงห์นี่อขำอินครับถือว่าคลองสวนภูรีสอร์ทคนเดียวกันนะครับมา 116.5 ยังไม่ผ่านส่วนคู่8ก็ปืนกลครับไอ้ปืนใหญ่ไม่ใช่ปืนกลปืนใหญ่พอหลักบุญครับ หรือว่า ผาโดอยุธยาวันนี้ชิงแชมป์นะชิงแชมป์พลายทีวีครับ 118 ปอนด์มาเกินไปจุด3ยังไม่ผ่านมาลายทองครับมาลายทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับ มา 119.4 ต่อน้ำหนักตอนนี้ผ่านเรียบร้อย ครูเอกก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสุภชัยเล้งเหน่งทรัพย์ใหญ่ครับ นี่มา 131.1 ลด 1.1 ยังไม่ผ่าน ส่วนมุกคองเมื่อเช้าก็มา 129.8 ผ่านเรียบร้อยนี่คือน้ำหนักทั้งหมด9คู่นะครับที่เหลือก็ยังมีช้างมงคล3 ปอนด์ เหลือทัพไทย เหลือทุนสิงห์ราช 0.3 ทัพไทย 0.6 เพชรนิพนธ์ 1.5 ภูสิงห์ 0.5 ปืนใหญ่ 0.3 ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็สุภชัยเล็กนี่คือน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นะครับ ประมาณสัก นี่ก็กี่โมงแล้ว 7:10 นนะฮะ อ่ะ สนามวิจารณ์กันหน่อย คู่แรกในกล้องภูสิงห์ก็ยอดเสกสรรนะ คู่นี้เคยปะทะมาแล้วนะ ผมจำไม่ผิดนี่น่าจะไอ้น้ำเงินไอ้แดงน่าจะชนะมานะ วันนี้ก็กองภูสิงห์นี่ก็เพศครบเครื่องออกได้ไหนดียอดเสกสรรก็เพศเปิดเกมบู๊ เน้นเข่าต้นๆผมดูว่าเจ้ากล้องภูสิงห์ไปก่อนนะออก
ปืนใหญ่ลดน้ำหนัก
ไปที่กล้องภูสิงห์สำหรับคู่แรกส่วนคู่ที่สองนี่ไม่วิจารณ์แล้วกันเพราะเกิน3 ปอนด์ช้างมงคลกับพีรพัฒน์ไว้ด้วยก่อนนะ <laughs> ส่วนคู่สามนี่บักโนว่ากับเพชรเกรียงไกรคู่นี้คู่ขี้ชูสีนะ บักโนว่าประเภทเดินเปิดเกมเข่าล็อกรัดมัดตีเหนียวเพชรเกรียงไกรประเภทฝีมือนะผมว่าวันนี้อาวุธมวยเนี่ยผมดูว่าเพชรเกรียงไกรจะดูดีกว่าเจ้าบักโนว่านะออกไปที่เพชรเกรียงไกรครับ ส่วนคู่เอกครับแวววาวกับพายทองคำ แม่ครบแวววาวนี่ก็ประเภทครบเครื่องนะเพชรพายทองคำนี่เด็กหนุ่มประเภทเดินบี้เดินชนแม่ผมดูแล้วจังหวะหลักเหลี่ยมผมดูแวววาวน่าจะดูดีกว่าว่าออกไปที่แวววาว วันนี้นะก้องภูสิงห์ครับเพชรเกรียงไกรเวลวาวแต่เขาคู่เอกช่วงสองก็ยังชอบไปที่วูคงวันนี้วูคงวูคงวูคงบรรยากาศในเวทีก็เลยหลายคนนะฮะนี่ฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมวยไทยไอ้มวยหน้าเสือนะ เพจประเด็นเด็ดมวยไทยเนี่ยปลิวไปแล้วเอาใหม่ฮะ เป็นมวยหน้าเสือนะมวยหน้าเสือครับไปติดตามรับชมกันได้ครับกดไลค์กดแชร์2ช่องทางในการติดตามก็ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเพจครับอ่ะประมาณนี้ก่อนลำลาไปก่อนเช้านี้พรุ่งนี้พักผ่อน1วันนะไม่ได้ไปนะพักผ่อน1วันรอลุ้นมวยวันแชมเปี้ยนชิพกันแล้วกันลาไปก่อนสวัสดีครับ